ดังคอยเนี่ย
เหมือนก็ดังถูกไปใส่ถามพี่น้องคุณบัตรราคาเท่าไหร่ทั้งเทิงอ่ะนะ
ใส่
พูดพูด
ใส่
พูด
ใส่
ทั้งคุณ
อยู่ใส่ล่ะบ่เห็นไหม
ทั้งทั้งทั้งหลังใหญ่พุ่น
อันนี้แห้งเวทีตัวนี้
พูดเด็ดที
ดีนะแดนเซอร์เฮาบ่ขึ้นไปเต้นเทิงๆ
ว้ายลองมาเสนอมื้อนี้ส่งห้าวห่าว
น้องจะ
จักเป็นยังไงบ่มื้อนี้
เอาเงิน
ห่าวผิดปกติ
หาวว่าติ
น้องจะโชว์ก่อน
ฮะอีหยังก็บอก คันมือไหนบ่ม่วนมันก็หาวแหละเนาะคันมือไหนเป็นสีซึมๆนั่นเมื่อยโลด
เออมื้อนี้เพิ่นไปงานน้องก็มานะครับไปงาน
แม่อย่าเป่าควักจะมันควักควักดูหลาย
ไปงานเท่าแก่น้อยนะครับมื้อนี้คอนเสิร์ตอุ๋งอิ๋งอยู่หั่น
ในแม่แป๊บนึงแป๊บนึงให้ลาเศร้ามวยซะก่อนให้ลาเด็กไว้ให้พ่อพ่อแม่
เออฮะ
เอฟ ซี หน้าหน้าเวทีฟังซะก่อนแม่
มัก เห็นบางสิมักฝอยเด้อนี่
อันฝอยยังฝอยยังพ่อเฮามีหยังฝอยให้เพิ่นฟังบ่
เอาเพื่อนเอิ้นเว้าเพื่อนเอิ้นเว้าทักทายพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องทางบ้าน บ้านหยังเอา
บ้านหยังอ่ะ
บ้านกุดินจีแม่นแล้วนอนหลับ
ขอบคุณค่ะที่เตือนสตินะคะ
ไม่ใช่เตือนสตินอนหลับตั้งแต่ออกจากอุดรมา
บ่ปกติล่ะก็บ่จำชื่อบ้านอยู่แล้วไปเล่นไสล่ะก็บ่ฮู้เพิ่นพาล่ะออกจากอันนั้นรถล่ะก็ขึ้นเวทีซ้ำนี่ขึ้นเวทีแล้วก็
โอ้มีท่านนี่ มือนี้
ร้องเพลงแล้วก็ลงไปนอน
โอ้ยมือนี้อยู่น้ำพี่น้องบ่มือนี้
อยู่ค่ะอยู่จะสอดแจ้ง
อยู่จนสอดแจ้งพี่น้องแกเฝ้าดีไปใส่เด้อแล้วก็ฝากด้วยนะครับมือนี้วันที่ยี่สิบ ยี่สิบห้ายี่สิบหกอะไรมันบ้าง
แม่นค่ะ
วันที่ยี่สิบแปดเวลา เก้าโมงเช้านะครับฝากเลยเด้อฝากเชียร์ฝากแชร์ฝากปั่นวิวซอยแน่กับงานก่อนรับที่มิสว่า
การ สาวสำน้อยค่อยหักค่ะ
ซิงเกิลใหม่ล่าสุด
โอ้ยแต่งมาเพื่อหนูคักๆได้นี่พ่อ
ฮะ
แต่งมาเพื่อหนูคักๆได้นี่
แม่นปะ
แม่นละเนาะเห็นบ่ชื่อมันชื่อเพลงน่ะสาวสำน้อยค่อยหัก
ว่า ว่า มันลองว่าจะไหนบ่เนี่ย
อันนี้ก็สาวสำน้อยคือกัน
แม่นปะ
แม่น
มีความหักเลยติ
บ่มี <laughs> โอ้ยอย่าเพิ่งมาถามเรื่องนี้
อ่ะลองจังไรบ้างเอาเอาจากทอนเอาจากทอน
ลาลองเลยเด้จ้า
จ้า
พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี อยากฟังบ่จ้า อยากฟังส่งเสียงหน่อยเร็ว
คอยจะได้ฟังบ่มื้อนี้
เอา ดังกว่านี้แล้วเนาะแม่
อ่ะ
เอา จริงๆโอเคค่ะเดี๋ยวลองให้ฟังหนูลองเลยเด้ค่ะ
เออเอาลองเลย
ลองเด้จ้า
ไปบ้านอีกป่ะฮะ
เอากลับมาก่อนเราหยอกซื่อๆ
นั่นได้ฟังให้เลย
อ่าลอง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  อีหยังก่อนแม่ อีหยังพ่อสร้างก้นอีหยัง อ๋อจ่ายตังค์ซะก่อนบ่โอ้ยอย่าฝ่าแม่หนูลองให้เพิ่นฟังก่อน
เอ้ยเดี๋ยวสิลืม
ยังอ่อนความหักละลายไปสาวขึ้นใหม่แต่บ่ทันมีหอยบ่มีคนอุ้มคนออยจะกอดไอ้สร้อยเสมออ้อยกลางคอจะกอดไอ้สร้อยเสมออ้อยกลางคออยากพอย่างแน่พันยาหัวใจกีฬายังบอกยังแดงสองแก้มก็ยังเป็นเป็นแสงหัวใจยังแดงสีบักว่าชมพูหัวใจยังแดงสีบักว่าชมพู
มันมันมีท่อนประหารอยู่ท่อนหนึ่งอยู่
คนหยัง
ท่อนใดก็คือเป็นท่อนประหารท่อนหาชั่วโมง
อันนี้บ่
แม่น
เนี่ยเฮ็ดใส่เพิ่นเพิ่นสิบ่ใจละลายบ่ล่ะ I love you ให้บูสิว่าใส่ ถ้าเด้ออายแม่นผู้ใดละผู้คองให้สิจับสิจองสิมองสิมักอีนางน้อย ใจสำออย ก็ยังว่าด้อยเนื้อคู่ ขอบคุณค่ะ
เก้าโมงเช้าวันที่ยี่สิบแปดฝากไปด้วยนะครับกับงานเพลงสาวสน้อยค่อยหักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหลังจากห่างหายมาหลายเดือนพอสมควร
แม่นค่ะ กินเขากับหยังคือผู้งามแท้ปลาแดกแม่ จำปลาแดก
สมองดังแม่เลยแม่
จะมาเขาว่าอีน้อยมันคือปากปลาแดกแท้ว่าซั่น
บอกว่ากินปลาแดกมาก ไปเขาไปเที่ยวต่อดีก่อน
ไปไสล่ะพ่อ
แล่งตายแล่งตาย
มีแต่คนอีสานได้ด้วย
เออนะคนอีสานนั่นแหละไปทำมาหากินแถวใต้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแล่งกาย
มื้อนี้คือสิบ่มีเป็ดมานำดอกเนาะบางช่วง
ปล่อยลูกหนองบ้านเช็คมาขึ้นนี่แล้ว
โอ้โห โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ บุษบา ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบผ่านแรงลม ลีดอกสีแดงน่าชวนชม รอแมลงมาด ทั่วทั้งฟ้า
แสดงว่ามันลงหนองน้ำบ้านเจ็กไปแล้ว
ที่รักไทยขึ้นมาเลยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะจับได้ไหมได้จ้ะแต่ว่าอย่าเริ่มสม ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบานแรงลมมีดอกสีแดงน่าชวนชมเรามาแลงมาดมทั่วทั้งป่า พุทธมาจ้า บุษบาตาคมไว้ผมยาวเริ่มโตเต็มสาวเบ้าไม้ปองใครใครก็อยากจะลิ้มลองบุษบาสวยสมสวยเกินใคร ขอบคุณค่ะ ให้เขาเด็ดให้เขาดมเสร็จแล้วก็ต้มหรือไทยเขาได้ฟัดเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวไหมไหม พอเขาชื่นพอเขาชมก็อย่าไปหลงงมงายที่เขาแรงว่ารักแค่ขนมคงคายเขานั้นมั่งอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดังดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบผ่านแรงลม มีดอกสีแดงน่าชวนชมเรามาแลงมาดมทั่วทางป่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะและขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะมีความสุขหลายในการเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงในค่ำคืนนี้นะคะเด้อ เย้เย้ ขอบคุณค่ะ ให้พอเด่นให้พอดมเสร็จแล้วก็ต้มเรือไทยพอได้ฟัดเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวมั้งไหมพอเขาชื่นพอเขาชมก็อย่าไปหลงงมงายที่เขาแรงว่ารักแค่คารมงมคายเขานั้นมั่งอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดังดอกไม้ ให้พอเด็ดให้พอดมเสร็จแล้วก็ส้มหรือไทยพอได้ฟัง เขาก็ทิ้งเธอไปเลยเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวไหมพอเขาชื่นพอเขาชมแต่อย่าไปหลงงมงายที่เขาแรงว่ารักแค่คารมงมคายเขานั้นมั่งอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดังดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม มีดอกสีแดงน่าชวนชม ลมแมลงมาดมทั่วทั้งป่าส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแห้งลม มีดอกสีแดงน่าชวนชม เรามาแลงมาดมทั่วทั้งป่า ทั่วทั้งป่า ทั่วทั้ง ป่า ขอบคุณค่ะส่งข่าวช่วงต่อไปกันแล้วกันค่ะ เดี๋ยวผมบอกกับหลานในช่วงล่ำเรื่องต่อก่อนนะคะเด้อ